ปัญหาเรื่องเจียวกระเทียมอยากให้กรอบครับไม่ยากครับผมจะมีคลิปดีๆมาบอกเวลาเจียวกระเทียมเนี่ยพอมันใกล้จะกรอบแล้วครับเนี่ยเห็นไหมใส่น้ำปลาลงไป เนี่ยใส่ลงไปเลยครับน้ำปลา จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ใส่ไปได้ไม่มีปัญหาใส่ไปเลยใส่พอสักพักนึงมันจะฟู่ครับเนี่ย แล้วก็พยายามคนให้มันกรอบ มันจะทำให้กระเทียมนี้รัดตัวแล้วจะมีความเค็มๆมันๆถ้าอยากทำกินเองลองดูนะครับมันกินได้หลายหลายเมนูนะกระเทียมเจียวแบบกรอบๆแบบเนี้ย เอาไปกินกับเมนูได้หลายๆเมนูไม่ว่าจะเป็นปลาทอด บางคนก็ไปกินขนมจีนครับอ่า บางคนเอาไปใส่โจ๊กอ่าก็มีครับนี่ลองดู อ่าพอคนได้ที่มันเหลืองแล้วนะครับเราก็จะเอากระชอนเนี่ยมาตักครับ อ่าเราจะให้น้ำมันมันไหลหยดออกไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยแบบนี้นะครับหากระชอนมาตักแบบเนี้ยครับ อ่าเราสะบัดนิดนึงแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้ ครับจะมีตะแกรงอีกทีหนึ่งชั้นหนึ่งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับลองทำดูครับ จะใช้น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะครับใช้น้ำปลายี่ห้อไหนยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้มันมีความเค็มจะใช้เกลือก็ได้ลองทำดูเพื่อนๆบางคน ชอบกินกระเทียมเจียวหลายๆคนเอาไปทำกินกับอาหารไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับอยากไปซื้อกินที่ตลาดอะไปซื้อมาที่เป็นถุงเขาขายถุงละยี่สิบสามสิบบ้าง เป็นถุงเล็กๆแต่ไม่ค่อยกรอบมันจะมันจะมีความ ความเหม็นหื่นอยู่นิดๆบางครั้งนะครับเวลาเราไปซื้อมา ลองทำดูก็ได้เพื่อนๆเวลาซื้อกระเทียมเจียวมาบดมาบดมาสดๆเนี่ยเรามาเจียวเอง เวลามันใกล้จะกรอบเนี่ยโรยน้ำปลาลงไป พอได้สักพักหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นมาเราดูแล้วมันจะกรอบตักขึ้นมาครับพอมันแห้งแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้มาดูอ่าเข้ามาดูใกล้ๆครับมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยครับแบบเนี้ย เพื่อนๆลองทำดูนะอยู่ที่บ้านนะผมมีคลิปอยู่หลายรอบเลยเห็นไหมมันจะกรอบแบบเนี้ยครับเนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ย มันจะมีความเค็มๆมันๆเนี่ยมันจะมีความเค็มความมันอยู่ในตัวกระเทียมแล้วเวลาเราไปจะไปราดพวก ปลาทอดพริกปลาทอดเกลือหรือจะไปเป็นพวกลวกจิ้ม บางคนจะไปกินกระโจ๊กบ้างอ่ะ ไปกินกระโจ๊กมันมีหลายๆอย่างครับกระเทียมเจียวเนี่ยสามารถกินได้ได้กับเมนูหลายๆเมนูครับบางคนเอาไปใส่ขนมจีนก็มีเอาลองทำดูนะเพื่อนๆนะดูในคลิปผมที่สนใจมันมีในเพจเต๋าแตกซิกมีอยู่ เอ่อถามแอดมินดูนะครับว่าผมผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ถามแอดมินดูนะ ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเข้าไปเลยครับมีคลิปวิดีโอบอกรายละเอียดตั้งแต่การทำร้านก๋วยเตี๋ยวทำยังไงจนจนมันกระทั่งเปิดร้านได้ครับลองทำดูนะเพื่อนๆนะคนไหนที่สนใจอ่ะลองทักเข้ามาดูในเพจเต๋าแตกซิกคนที่สนใจซอสแตกซิกครับขอแนะนำนิดนึง ซอสแตกซิกเนี่ยตรงบางคนเวลาเราทำเพจเนี่ยมีคนสนใจเยอะ ผมอยากจะบอกราคาก่อนนิดนึงบางคนว่าถามราคาเท่าไหร่ครับขวดนี้สามร้อยบาทนะครับปริมาณสองลิตรขวดนี้สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอ่าแปดสิบบาทนะครับซอสแตกซิกตัวนี้แปดสิบบาทครับแล้วก็เครื่องเทศตัวนี้ ซองนี้ห้าสิบห้าบาทครับผม เครื่องเทศจะแถม ผ้าขาวบางให้ไปทำด้วยสำหรับมือใหม่ลองหัดทำครับถุงเครื่องเทศนี้จะเป็นถุงละหนึ่งกิโลกรัม ครับสำหรับร้านค้าครับก็คือตัวในซองนี่แหละครับแล้วก็มีถังใหญ่สำหรับซอสร้านค้ายี่สิบห้าลิตรครับยี่สิบห้าลิตรราคา สองพันหกร้อย ครับใครสนใจก็ทักมาร้านค้าจะใช้แบบนั้นกันครับลองทำดูเพื่อนๆเวลาเจียวกระเทียมหลายๆคนมีปัญหาเรื่องเรื่องการเจียวกระเทียมไม่กรอบดูในคลิปดูแล้วดูอีกก็ได้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำแล้วผมสอนนะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจะดูกี่รอบก็ดูไปจะดูเป็นพันๆรอบก็ดูไปก็จะเข้าห้องน้ำนั่งดูก็ได้ไม่มีปัญหาดูตอนไหนก็ดูได้ครับเพราะว่าผมเปิดคลิปไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาอยากดูตอนไหนก็ดูได้ครับเป็นคลิปสั้นๆดูแล้วเข้าใจง่ายครับวิธีการทำนะลองทำดูเพื่อนกระเทียมเจียวแบบนี้มันสามารถเก็บได้หลายวันด้วยครับจะไม่มีความชื้นเพราะเราใส่น้ำปลาน้ำปลามันจะทำให้กระเทียมนี้รัดตัวกรอบครับมันจะมีความเค็มๆมันๆนะลองทำดูเพื่อนที่ชอบกินกระเทียมเจียวครับโอเคมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย